อ่าผมถือไม้ให้เต๋า เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าคุณยืนตรงกลางกันเลยยืนตรงกลาง อ่า ผมให้คุณ ผมให้คุณเซ็ตขารอก่อนเลย ทุกคนดูเป็นกรรมการนะครับ อ่าดูนะครับ ใช่แต่เอามือแตะกันก่อน ไม่มือแตะแล้วก็ผลักกัน เออใช่
โอ้แพ้อยู่แล้วอ่ะ ลูกชายฉัน
ไม่แน่นะคชาเราต้องวางแผนดีๆพอหนึ่งสองสามแทนที่เราจะผลักบางทีเราอาจจะแบบ เต่าวืบนะเว้ยเต่าวืบ เต่าวืบขาหลักขาหลักเลยเว้ยชาอย่างเงี้ย เราต้องเราเราต้องวางแผน
กดแล้วกดแล้ว
อ้าวเอามือแตะกันไว้ เนี่ยเนี่ยมันเป็นซะอย่างเงี้ย ให้เอามือแตะกันมันก็เกี่ยวกัน มันเป็นซะอย่างเงี้ย แตะดิเฮ้ย โอ้เกี่ยวกันแล้วจะผลักกันได้ไหมเนี่ย พร้อม อะไรนะ
เอาไม้ข้างหลังน้องออก
อ๋อเดี๋ยวพี่คาชาโอ้คาชาแฟนคลับนายดีมากเลยเป็นห่วงไม้เว้ย เอาไม้พี่คชาออกก่อนเดี๋ยวพี่คชาล้มไม้ล้ม โคตรรักคชาเลย เพราะว่าไม้นี้แพงไง ต้องยืนขาชิดกันด้วยออกค่ายมีไม้อะ ยืนขาชิดกันด้วย ขาชิดนะ ขาชิดขาชิด ขาชิดขาชิด
เฮ้ยพูดอย่างงี้ล้อเลียนกันป่ะ เฮ้ยล้อเลียนให้กลับบ้านแล้วเฮ้ย
โอ้
บ้าเหรอกลับด้วยเลย
เฮ้ย อย่าว่าแต่ปลาลูกปิงปองเลยลูกเทนนิสยังรอดได้ อ๋ออ๋อตามพี่ขอโทษตามพี่ขอโทษ เอาพร้อมพร้อม ขาชิดเอามือแตะกันไว้ เล่นสามรอบ ถ้าชนะสองในสามถือว่าชนะ คชามามืดพี่เชียร์เราอยู่ พร้อมเอามือแตะกันไว้หนึ่งสองสาม เฮ้ยเฮ้ยสูสีว่ะเฮ้ยเฮ้ย เต๋าโกงอ่ะ
โกงเต่าโกงเต่าหัวดันเอาหัวดัน
เต๋าโกงอ่ะ
พี่พี่ไม่เห็นมันจับนมผมเหรอ
แต่เต๋ารู้อะว่าถ้าเกิดเต๋าทิ้งตัวไป Kacha ก็ต้องรับอยู่แล้วอ่ะ
อันนี้อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะพี่
เต๋าแม่งทิ้งตัวมาเลยอ่ะ เอาให้คะแนนใคร
สมอสมอ
ใช่สิ ทายเต๋ากันเยอะนี่
ผมต่อให้ก่อน
เออ กรรมการว่าไงนะช่วยดูนะฮะ พร้อม คชารอบนี้โถมใส่เลย ให้มันอุ้มเราเลย เต๋ายืนนี้เลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเป็นอันตราย ถ้าเต๋ายืนอย่างนั้น Kacha ก็ไม่กล้าผลักสิ <laughs> พร้อม ถ้ารอบนี้เต๋าชนะคือชนะเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยชาชาไหวปะวะ เฮ้ยใครใครเอายาให้ชาหน่อยเว้ย อ๋อชาอ๋อชาขี้แตก เมื่อเช้า งั้นเต๋าต้องมือเดียว เพราะว่า ถ้าชาถือว่า ไม่มีแรง เราพังแค่ลูกออกจากโถมาตรงนี้ก็บุญแล้ว ไม่ช่วยชาเลยเหรอ อ่ะเต๋ามือเดียว เฮ้ย จะได้ลุ้นยกสามไง พร้อม หนึ่ง ไอ้พวกยกธงแดงกลัวตกรอบเลย ไม่ได้มีอะไรหรอกคิดแค่นี้อย่างเดียว มั่นใจในตัวเต๋าสิ พร้อมหนึ่งสองสาม